สวัสดีครับกระต่อทุ่ง อีสานครับ สบายดีสวัสดีทุกคนครับมื้อนี้นะครับสิพาไปยามหนูครับ ใส่บ่วงลวดไว้ยี่สิบเอ็ดหลังครับ กับใส่กับยันไว้สี่อันครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกับยันก่อนครับ ไปเบิ่งกันเลยเด้อครับอันแรกสิถือหรือบ่ถือไปครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกับยันก่อนครับมื้อนี้เดี๋ยวค่อยไปยามแห้วครับ ไปเบิ่งอันแรกกันเลยครับ นี่ครับอันแรก ยังบ่ลั่นครับเก็บเลยครับ อันที่สองลั่นอยู่ครับ อันที่สองนี่ครับ ลั่นอยู่แต่บ่ถือครับตัวนี้บ่มีตัวเก็บกับใส่สี่อันครับกับยันมื้อนี้เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งแห้วน้ำกันครับเฮ้ยตัวนี้ถืออยู่ครับนี่ครับปกๆเลยครับ ว้าว ตัวบ่ใหญ่ครับสามอันถือละตัวหนึ่งครับนี่ตัวบ่ใหญ่ทับขาครับยังอีกอันหนึ่งครับกับยันบานนี้เดี๋ยวไปรุ่นกันต่อครับโอ้ยยังห่างอยู่คือเก่าครับกับยันสรุปแล้วได้ตัวเดียวครับสำหรับกับยันครับนี่ครับสำหรับกับยันครับได้หนูตัวเดียวครับเดี๋ยวสิพาไปยามแห้วกันต่อเลยครับสักสิถึกหรือว่าถึกได้อครับแห้วก็ดีมื้อนี้ครับไว้นี่ก่อนครับอันนี้ก็ดีฝากไว้ก่อนแห้วก็จักสิถึกหรือบ่ถึกเด้อครับมื้อนี้เมื่อคืนนี้ถึกสามตัวแล้วครับแห้วก็ดีใส่อยู่เจ้าเอ็ดหลังครับได้หนูทองขาวสามตัวครับคืนนี้บ่ได้ถ่ายครับกลางคืนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับยามมื้อเช้ามันสิถึกหรือบ่ถึกครับไปครับบัดนี้นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับมีหมอกในจักหน่อยครับมื้อนี้ก็ดีนี่ครับหนูคลองมันตามคะน้านี่ครับหลายครับแต่ว่าเหี่ยวผัดบ่ถือกับเบิ่งเนี่ยล่ะยามกันไปเรื่อยๆเลยครับสิมีตัวถือตัวบ่ถือครับอ้าวเฮ้ยเนี่ยแล้วครับเหี่ยวอันนึงอยู่นี่ครับใส่ไว้นี่ครับโอ้นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยระวังเหี่ยวเหี่ยสิดอกขุดตูดเลยนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้มันมาเกี่ยวอยู่นี่แล้วว่ามาเอาไปสิดอกคือคือเก่าครับนี่ครับ ปลดออกก่อนครับป่านนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับ ใส่สวยๆเลยครับนี่ ท้องขาวครับตัวนี้ มีแต่ท้องขาวครับช่วงนี้ บักผูกใหญ่บ่มีครับ นี่ครับโตครับ โอ้ยนี่เบิ่งนะครับห้อยมาขวัดนี่ มีแต่ ควายหนูท้องขาวครับเบิ่งระดับทางมันก็ดีหู ทางมันอุลูดอุลูดไปพูนพูนพูน พูนลอดหญ้าไปทางพูน ไปยามกันต่อไปเลยครับ นี่ครับ มันโตน้อยครับบ่วงมาหูดเบิด บ่วง วีมาทางข้างตัวนี้ก็ดี แบกได้ ความพยายามเรื่อยๆ บ่วงนี่ เสียตลอด อันนึง บ่ถือ กำหนึ่งแล้วได้ยังบ่ถืออีกอยู่ ตัวนี้ก็ไม่หมานเลย อีกอันนึงอยู่ใส่เนาะบัดนี้ นี่ครับ อย่ามา เกือบสิบอันแล้วครับหาได้หนูตัวเดียวตัวนั้นแหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ จักสิถืออีกอยู่บ่เนาะบาดนี้ ไปครับ เบิ่งเด้อผู้ ทางมัน ไปนี่ แต่บ่ถือ จักแบบได้ เบิ่งนู่นซักอยู่ก็ดีนะทางความนี่ บ่ถือ เบิ่งทางเอาครับ พูนไปพูน แต่มันบ่ถือ ตัวน้อยบ่ ยามมาเป็นกำแล้วนะครับแต่บ่ถือครับ โอ้ยผู้ครับบ่วงอยู่เทิงฟ้าผู้ เห็นได้ยังอะถืออันนี้ ให้ตัวน้อยแห้งหนูก็ดี เบิ่งทางในสักกบะนี่ นี่ โอ้ยบ่ถือเป็นนี่ก็ดี ในนี่ก็บ่ถือ อื้อ โอ้ยหนอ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  ผ่านฟากผ่านฟากไป นี่ครับอันสุดท้าย บ่ถืออันสุดท้ายก็ดี นี่ครับ ยามมาเป็นกำแล้วครับ <laughs> ได้ตัวเดียวเท่านั้นแหละครับยามมื้อเช้า กับหนูกับยันอีกตัวนึงครับ นี่ครับ หนูกับยันก็ดี ตัวนึงครับ พอดีเป็นสองครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายครับเมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่ครับสามตัวท้องขาวนี่แหละครับนี่ครับ แบบนี้แหละครับตัวกับพอๆสำนี้แหละครับ แต่ตัวสำนี้กับตัวนึงครับเมื่อคืนนี้ ครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ